แจกอีกใครที่สำหรับในตอนนี้ที่บ้านปลูกผักผลไม้
อ่า
ชาวไร่ชาวสวน
หรือว่าทำนา
ผมขออนุญาตห้าคน
อ่ามาเลยค่ะ
ห้าคนมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราก่อนที่จะไปร่วมสนุกกันแม่จ๋าเล่นเกมอ่ะหนึ่งคุณพี่มาเร็วมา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 สองสองสองเอามาสาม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 อ่ะสี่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 อ่ะห้าคนมาเลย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 ใครซื้อซื้อไป
ห้าคน สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ มีเกษตรกรอยู่ที่บ้านเอามา ใครซื้อซื้อไป
เราเล่นเล่นไปโอเคไหม แม่จ๋าด่วนเลยมีสินค้าจำนวนจำกัดตอนนี้ครับดีเจเอ
ค่ะ
ผมมีอยู่สองตัว
อ่า
ที่อยากจะแนะนำให้สำหรับชาวเกษตรกร
โอ้ล้นมันล้นมันล้น
สำหรับในตัวนี้ครับผมพรีเซนเตอร์แน่
นี่ค่ะด้านนี้ค่ะ
โคโนตฉลากทองแต่ตัวไหน
โคโนสลักทอง
โคโนตฉลากทองตัวนี้รู้หรือเปล่า
ใช่
ตัวนี้คือเพิ่มน้ำนมเร่งแป้งและเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักเพิ่ม
<laughs>
แหมเพิ่มเยอะเหลือเกินน้ำหนักเนี่ยเพิ่มเยอะจริงๆ
เพิ่มน้ำนมเร่งแป้งเพิ่มน้ำหนัก <laughs> อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือโคโนตพัทนะครับตัวนี้เร่งการสุกของข้าวและก็ดูแลในเรื่องของผักผลไม้ได้เป็นอย่างดี
อีกหนึ่งตัวค่ะด้านนี้โคโนตพาร์ท ถูกต้อง อ่า
สองตัวนี้จำเอาไว้ต้องใช้คู่กัน
ต้องใช้คู่กันมันมาเป็นคู่
ถึงจะได้มีประสิทธิผลและมีคุณภาพที่ดี
อ่าใช่
สินค้าดีๆจาก farmagro farmagro มองไกลใส่ใจคุณภา
มองไกลใส่ใจคุณภาพ
พโอ้สุดยอดมากเอาละสำหรับในตอนนี้ทุกคนครับ
ถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน
ถือเอาไว้ ผมจะมีหนึ่งเพลง
ขอถามก่อนอ่ะขยับนิดนึง
ถามแบบด่วนๆเลยนะที่เจเอ
อ่ะด่วนๆเลยอยากรู้เหมือนกันที่บ้านเขาทำอะไร
ด่วน อ่าทำอะไรครับมีปลูกอะไรบ้างหรือเปล่า
เออที่บ้านทำอะไรคะปลูกปลูกพืชผักทำอะไรบ้างคะ
เดือน
ปลูกมันแล้วก็ปลูกผักกาดค่ะ
ปลูกมันปลูกผักกาดอ่าได้เลย
อาคุณพี่จ๋าทำอะไรเอ่ยที่บ้านทำอะไรไหม
พี่ทำอะไรคะ
ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าว
ปลูกมันกับอ้อย
ปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวหลายอย่างคุณแม่ขาคุณแม่ปลูกอะไรบ้าง
อาคุณครับผมแม่จ๋าทำอะไร
ปลูกมะนาวค่ะ
มะนาวด้วยอาคุณพี่ครับทำอะไรครับ
มะนาวคุณแม่ค่ะ
มะม่วง มะม่วงมะม่วงมะยมมะปราง
มะม่วง อ่า โอ้
มะม่วงมะยงมะปางขอด้วยนะแม่นะรอบหน้า
ผลไม้เอออันนี้ปลูกอะไรครับ
<laughs> ปลูกอะไรคะ
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดจ้า
ทำไร่ข้าวโพดอ่ะหนูเอาไม่ใช่ <laughs> ปลูกผมค่ะ
คุณมิคุณพี่ปลูกอะไรครับ <laughs> เนี่ยแต่ละคนเห็นไหมคนทำไร่ทำสวนทำนากันหมดเกษตรกรทั้งนั้นผมก็เลยวันนี้มีของมาแจกแต่ก่อนแจกต้องมีให้ร่วมสนุกสนานกันด้วย
อ่า เกษตรกรทั้งนั้นอ่า อ่า
วันนี้นะครับผมมีสองผลิตภัณฑ์นี้ที่ผมพูดถึงไป
<laughs> อีกแล้ว โครโนสลักทอง
นั่นก็คือเป็นโนตฉลากทองและโคโนตพลัส
โคโนพาส
นะครับหยิบไปเลยนะครับสองขวดยื่นให้พี่เสื้อเทา
ต้องคู่กันเท่านั้น
คู่กันให้คุณพี่หยิบถือไปน้องจ๋ายื่นไปเลยสองขวด
เอาถือไว้คุณพี่ถือไว้พี่หันหน้าออกข้างนอกนิดนึง
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
อ่าถือไว้ถือไว้
กติกาของเราง่ายนิดเดียว
กล้ามจะเริ่มขึ้น
ผมจะมีหนึ่งเพลง
อ่า
แล้วก็ยื่นไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆส่งไปเลยนะครับผมซ้ายขวาส่งไปเรื่อยๆ
ส่งทั้งคู่ต้องส่งทั้งคู่ แล้วคนรับก็ต้องรับทั้งสองทั้งสองทั้งคู่เลยนะคะต้องรับเป็นคู่อ่ะต้องรับเป็นคู่
ต้องรับทั้งสองขวดพร้อมกัน รับสองขวดพร้อมกันเพราะว่าเขาต้องเป็นของคู่กัน
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าสำหรับในตอนนี้
ห้ามทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งอ่า
ถ้าเกิดว่าเพลงหยุดเมื่อไหร่
อยู่ที่ใคร
อยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบ
เออ
โอเคนะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่า
โอเคนะง่ายๆเลยนะ
<laughs> เออเออ
เริ่มไหมโคโนฉลากทองและโคโนพัทตกไปอยู่ที่ใครเพลงหยุดตรงไหนตกรอบทันทีโอเค
เออ เออเออเออใครจะร้องเพลง
music พร้อมไหม
มา
music พร้อมไหมมาเลยโยนเลยยื่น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 
ส่งเลยค่ะส่งเลยโยน
ยื่นยื่น
โยนฮะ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 ส่งกลับส่งกลับส่งกลับเฮ้อฮะ ฮะฮะ
ยื่นสองอัน
เวอร์ฮะอ้าว <laughs> เดี๋ยวนะ สวนมะยงของฉันสวนมะยงชิดของฉัน
อยู่ทางนี้ก่อนแม่ยื่นไปยื่นให้เพื่อน
<laughs> ยืนเลยเพื่อนก่อน
แม่จ๋ามาอยู่กับน้องก่อน
ยืนรอแป๊บหนึ่งอ่า
รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวมีของสมนาคุณให้
ถ้าเพลงมาส่งกลับมาทางนี้นะ
music ลุยเลย
ยูสึกบ้าง ฮะฮะฮะ เฮ้อ <laughs> เอาพักเบรก
แม่อุตส่าห์เตรียมพร้อม
แม่บอกเบรกแป๊บหนึ่ง
กูอุตส่าห์จะเอาเป้มาใส่
แม่
แม่จ๋าเชิญยื่นไปแม่รอก่อน
แม่ส่งให้เพื่อนไว้ก่อนแม่รอแป๊บหนึ่ง
ข้างหลังก็ขายดีขายดี
อ่ะสามคน
ขายไม่ลืมหูลืมตาแล้วตอนนี้ด้านหลัง
ขยับขึ้นมาหน่อย ฉันว่ามันใกล้กันเกินไปต้องขยับประมาณน้อย
พร้อมไหม ตอนนี้ฮึกเหิมมาก
อ่า คุณแม่ขาโยกด้วยก่อน
พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
อ่า อ่ะอ่ะฮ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 ะ อุ๊ยโอ้ย
อ้าว อุตส่าห์
โอ
เราเตรียมพร้อมซะอย่างดี
้ย เออ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะพักเบรกอ่ะพักเบรกอ่ะขยับมาไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มาก
อ้าวโอเคโอเคครับ ยื่นให้เพื่อน สองคนสุดท้ายพิชิตมงสำหรับในวันนี้พิชิตมงพิชิตมงพิชิตมง
เขย่าด้วยเขย่าด้วยเขย่าด้วยเออ
หนึ่งสองสาม
มา เจ้าเจ้าฮะฮะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้อ่ะ ยังไม่ได้รับเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ ยังไม่ได้ทันมองเลยยื่นอย่างนี้ด้วยนะ
ผลักอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ ไม่แล้วทำไมไม่ยื่น้ส่งให้เขาเลย
ไม่ได มันไม่ได้เขาไม่รับอ่ะ
ทำไม
ทำไมทำอย่างนี้
โอ้ย จะทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่ามีผู้ชนะแล้วหนึ่ง
โถเอ็นดู
อีกสี่ท่านสำหรับในวันนี้คือเป็นผู้รองชนะเลิศ
เออ ใช้วิธีผลัก
ขออนุญาตวางก่อน
<laughs> พี่บอกว่าแจกสองคนเลยอ่ะ
เอาล่ะสำหรับในตอนนี้คุณพี่ครับผมคุณพี่เข้ามาเลยนะฮะ
มาด้านน้าค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะทั้งห้าท่านเลย
และคุณพี่คนที่ได้รางวัลชนะเลิศอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางค่ะตรงกลางพี่อ่า
นะครับผม ไปหาของรางวัลแจกให้ดีกว่าสำหรับในตอนนี้
อย่ามาอยู่ตรงนี้อย่ามาอยู่ตรงกลางผู้ผู้ชนะเลิศอ่ามา
นะครับผม คนไหนได้ที่หนึ่งคนพี่เสื้อเทาได้ที่หนึ่ง
หนึ่งที่สอง
รับไปเลยนะครับผมเสื้อแบบสวยๆหล่อๆเอาไว้ใส่กันได้อุ้ยเป็นเสื้อจากฟาร์มาโกร
นี่ลายจากฟาร์มอะโกร ลายมังกร
นะครับผมและอันนี้ได้ถุงผ้าจากฟาร์มอันนี้เป็นถุงแบบเป็นถุงถุงหนามากเลยนะคุณถุงหนามาก
ถุงด้วย โอ้ และถุงเนี่ยนะเหนียวนุ่ม เออ
เอาไว้หิ้วของเนาะ โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ขั้วเหนียวกอใหญ่ลูกดกนะคะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่า มองกล้องไหนจ๊ะห้าสี่สามสอง action เยี่ยมค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต้ส่งต่อ
ขอบคุณค่ะโอ ย
ดีเจแบงค์และดีเจกระต่าย
ดีเจ กระต่ายค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณดีเจเต้แล้วก็ดีเจเอดีเจกระต่าย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณนี้ ว้าว The One Card เย
ใช่ค่ะ โห วันนี้บอกได้เลย้นะว่าทาง The One เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันมาให้
ครับผม ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะครับเซ็นทรัลเดอะวันนะครับ ง่ายๆเลย สมาชิกใหม่ถ้ามาสมัครวันนี้รับไปเลยชเวฟเด
หรือ
หรือเป็น เรียกว่าเป็นกระเป๋าจากเดอะวันนะฮะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ใช่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือวันนี้สมาชิกใหม่ คุณเลือกจะเป็นชเวฟรถใดก็ได้นะคะ หรือว่าเอ้ย ไม่อยากแล้วที่บ้านมีเยอะอยากจะได้กระเป๋าเอาไว้ใช้ นี่ก็สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็เลือกรับไปเลยหนึ่งอย่างได้เลยอ่า
โอ้โหดีเยี่ยมมาก ๆ แล้วสิทธิพิเศษต่าง
ค่ะ
ๆ นานาแต้มเติมต่าง ๆ นี่โอ้โหสนุกสนานมาก รับส่วนลดต่าง
ใช่
ๆ นานา เยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยนี
ใช่ นี่นี่
่ สมัครกันได้เล
ใช่ แล้วตอนนี้อุ๊ย
ย
เดี๋ยวนะเขามีอันนี้ด้วยเธอ สแกนตอนนี้ได้เลยไหม เขาอันนี้มีเยอะไหม อ๋อ มีจำกัด
ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกง่าย
มีจำกัดด้วย
ๆ นะ
จ้ะ
สมาชิกใหม่นะ
สมาชิกใหม่
สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ว้าว
อยากสมัครสมาชิก อ่ะ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ใครที่อยากจะสมัครยกมือเดี๋ยวมีทีมงานเราเดินไปหานะคะ
เดี๋ยวจะมีทีมงานนะฮะ
เสร็จแล้วก็เลือกรับได้เลยว่าจะรับเป็นชเวฟนะคะ หรือว่าจะรับเป็นกระเป๋าผ้าจาก The One นะ ใครที่อยากจะสมัครง่ายๆ เปิดทางแอปเขียวไว้นะ เปิดแอปเขียวแล้วก็สแกนไว้หรือเป็นโทรศัพท์ได้ปะเปิดไลน์เลยใช่ไหม <laughs> โอเค เปิดไลน์ <laughs> ไอเราก็ไลน์จนชินไง ก็นั่นอยู่ไง เออ ผ่าน เอฟ บี อยู่
เอออ้าว
เออ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะทุกท่านครับ นี่คือสิทธิพิเศษต่างๆ นานาที่ทาง
ใช
โรบินสัน่ไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรเขามอบให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับได้
ใช่ค่ะ
สมัครสมาชิก The One อ่ะง่ายๆแบบนี้นี่เองนะฮะ
ใช่ค่ะสมา สมาชิกเนี่ยซึ่งคูปองส่วนลดเยอะแยะมากมายจะมีเป็นคูปองนะคะ
เชื้อเชิญเชื้อเชิญ
แทนเงินสด หนึ่งร้อย บาทก็มีนะคะ แล้วก็มีซื้อครบทุกๆเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
สามพันห้าร้อย บาท ลด สองร้อย บาท ซื้อครบทุก สองพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายภายในแอปด้วย
โอ้โห นี่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะ
ใช่
ใครที่อยากจะสมัครสมาชิก The One นะครับ ก็เชื้อเชิญได้เลยครับ
เดินมาที่ข้างๆบูธได้เลยนะคะเดินมาสมัครได้เลย
โอ้นี่ ด้านหลังนี่คึกคักเลยนะ ด้านหลังนี่สมัครกันใหญ่เลยนะฮะ ทุกๆท่านจ๋า
แม่จ๋าตรงนี้ก็สมัครได้เรียกพี่ๆน้องๆทีมงานนะคะ เอา คิว อาร์ code ไปสแกนได้เลยนะแม่
อ่ะส่วนกิจกรรมของเรา Network on Tour อีกสักครู่ พบกันแน่นอนบนเวทีของเรากับกิจกรรม Network on Tour กำแพงเพ
On tour
ชรอีกสักครู่เจอกันครับ สมัครสมาชิก ใครที่อยากจะ ด้านหลังนี่คึกคักเลยนะ